ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมา สาธิตวิธีการทำดอกไม้เรืองแสงนะครับ ในส่วนของตอนที่2นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยครูได้ทำในส่วนของดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีส่วนของใบนะครับของก้านแล้วก็ของดอกนะครับ ส่วนต่อไปที่จะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือส่วนของ Overlay นะครับตอนนี้ครูก็สร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับข้างบนสุดนะครับ กดตรง Create New Layer นะครับ เลือกตรงนี้เป็น Overlay นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับ เราก็ขีดลงไปนะครับ เราก็จะได้สีตามที่เราต้องการนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ครูจะแนะนำให้เราใช้นะครับ ก็คือส่วนของ เป็นภูกันนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับภูกันส่วนนี้นะครับ เราจะทำเป็นเหมือนกับจุดเรืองแสงเล็กๆนะครับ อยู่ภายในรูปที่เราต้องการนะครับ พอเราเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเลือกตรงภูกันแล้วก็ให้เราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมารองรับตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วไปเลือกหัวภูกันเป็นแบบหัวเบลอนะครับ เราลองเลือกขนาดเราเองว่าจะเล็กใหญ่ไปไหมเหมาะสมกับรูปเราไหมนะครับ ครูเลือกขนาดเป็นขนาดหัว9แล้วกันนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันใหญ่ไปก็สามารถมาเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ได้นะครับ1ถึง10 ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ พอเราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลอง คลิกเมาส์ลงไปสักจุดหนึ่งก่อนนะครับ เราจะเห็นแบบนี้นะครับ พอลากอย่างนี้จะไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้กำหนดภูกันนะครับครูกด Ctrl Z ขึ้นไปก่อนนะครับ ครูจะใช้หัวขนาดแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ครูก็กดฟังก์ชัน F5 ขึ้นมานะครับ F5 ตรงนี้ก็จะเป็นลายจุดที่เราเลือกก็คือจุดเลข9ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน F5 ตรงนี้ นะครับ เลือกไปที่ brush tip shape ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราลากตรง spacing ตรงนี้ไปนะครับ ขยับไปสังเกตว่าครูจะลากอยู่ที่100กว่านะครับ ยิ่งเราลากเข้าไปเยอะมันก็จะห่างกันเยอะนะครับ ครูเลือกอยู่ที่ 165 แล้วกันนะครับ พอลากตัวนี้เสร็จเลือกไปที่ Shape Dynamic ต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วเลือก Size Jitter นะครับคือการสุ่มขนาดของไอตัว จุดนะครับ ให้มันสุ่มขนาดมาเล็กกลางใหญ่นะครับ แบบนี้ครูเลือกที่ 71 นะครับ และอีกตัวก็คือ scattering ตรงนี้นะครับ ก็คือการกระจายของวงจุดพวกนี้นะครับ ยิ่งเราลากไปเยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งกระจายนะครับ ตรงนี้เขา jitter ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาตรงนี้หมายความว่าถ้าเราลากออกมาเยอะมันก็จะออกมาเยอะนะครับครูเลือกแค่2แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เราได้จุดแล้วแล้วก็เลือกพื้นเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับครูก็กดยุบลงไปก่อน เสร็จแล้วนะครับ เราสร้าง layer ขึ้นมารองรับแล้วนะครับ เราก็ลองไล่ตามจุดที่เราต้องการลงไปเห็นไหมครับ ไล่ลงไป นะครับ ไล่ขึ้นไป นี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ภาพเราดูน่าสนใจขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เพิ่มเข้าไปข้างในก็ได้ หรือใครจะใส่ตามจุดแบบนี้ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะสว่างขึ้น ตรงนี้นะครับ สว่างขึ้น หรือเราจะทำเป็นจุดใหญ่ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับครูก็เปลี่ยนหัวนะครับ เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นครูก็ลากไปใหญ่ไปไหมขนาด 65 นะครับ แล้วก็คลิกลงไปตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะสว่างขึ้น นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็ปรับหัวเล็กลงอีก ตรงนี้ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราลองลากลงมาไว้ข้างล่างตรง Overlay นะครับ คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็ลากมาวาง มันก็จะเปลี่ยนสีไปตาม ที่เรากำหนดขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นมาสีตามนี้ นะครับ เราก็ลองเข้าไป ปรับเป็นขนาดหัวก้าวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองไปลากดู เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ ลองดูนะครับ แล้วก็ลองปรับแต่งดูนะครับ นี่ก็เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ นะครับ ลองใส่เป็นสัก 15 นะครับ เราก็ลองลากลงมา แค่นี้มันก็จะออกมาสวยแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ครูจะเพิ่มไปอีกนิดนึงก็คือส่วนของ text นะครับ ก็คือตัวอักษรนะครับ ให้เรากดไปที่ตัว T นะครับ ตัว T ตัว T ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกลงไปตรงกลางรูปนะครับ ปรับขนาดตัวอักษรนะครับ ให้เล็กลงครูเลือกเป็นขนาด 20 ดูนะครับ 20 ใหญ่ไปนะครับ 15 ได้ไหม15 ครูพิมพ์คำว่า flower นะครับ light lighting flower แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็เป็นของลูกศรสีดำย้ายมา ลองย้ายขึ้นข้างบนนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับให้เป็นตัวอักษรแบบ เรืองแสงก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แต่ต้องกำหนดค่าตรง นี้เป็น fx นะครับครูลองเลือกไปที่ fx นะครับ เลือกเป็น gradient overlay นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสีให้เราเลือกอีกนะครับ ว่าเราจะเลือกสีอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะผสมสีเองก็ได้นะครับ Lighting Flower สีนี้ละกันนะครับ เลือกคำว่า Outer Glow ด้วยนะครับ แล้วเราก็ขยับไซส์ออกมาให้มันเรืองแสงนะครับ อาจจะใช้สีพื้นก็ได้นะครับ เลือกสีขาวแล้วกันนะครับ แล้วก็ Inner Glow ล่ะ Inner Glow ก็คือการกระจายแสงเข้าจากจุดข้างในนะครับ แบบนี้เราก็เลือกสีเอาเองนะครับ เลือกสีนี้แล้วกัน แล้วก็กระจายแสงเข้าข้างในนะครับ นี่เราก็จะได้ text นะครับแบบนี้ขึ้นมา หรือใครจะลองซ้อนทับ Overlay เข้าไปอีกก็ได้นะครับลองดูครูลองซ้อนทับตรงนี้เป็น Overlay นะครับ แล้วเราลองขีดสีเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะ ปรับสีไปให้เรานะครับเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมครับ Overlay นี่คือ Overlay นะครับถ้าเราปิดตรงนี้ล่ะ นะครับ สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ใส่ขอบได้ไหมนะครับเพิ่มเติมอีกหน่อย ถ้าอยากใส่ขอบก็ไปที่ FX เลือกคำว่า Stroke นะครับ ก็ใส่ขอบสีอะไรครูใส่ขอบสีขาวแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ไซส์เพิ่มเข้าไปได้ Lighting Flower นะครับ แล้วก็จัดองค์ประกอบซะนะครับ ลากลงมา Lighting Flower นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราลากไปสีมันก็จะเปลี่ยนไปตาม ที่เราเลือกนะครับ จุดต่างๆนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการ ทำจุดเรืองแสงเพิ่มเติมนะครับ จุดเรืองแสงเพิ่มเติมนะครับ เราก็ลองไปเพิ่มดูนะครับ ตรงนี้ว่าเราจะใส่สีอะไรนะครับ ทำแล้วสนุกนะครับ คลิกไปเรื่อยๆ ครับ สีก็จะออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เลือกสีอื่นดินะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตาม ที่เรากำหนดสีขึ้นมานะครับ นี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดในการจัดทำนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ไปเซฟไฟล์ save as เป็นนามสกุลเลยครับ PSD เก็บไว้ส่งนะครับ และอีกนามสกุลหนึ่งก็คือนามสกุล JPEG ไฟล์ตัวนี้เราเอาไว้ทำ wallpaper หน้าจอนะครับ แล้วก็เซฟไป นะครับกำหนดขนาดเป็น 12 แล้วก็เซฟเข้าไป แล้วก็มาเซตเป็นขนาดหน้าจอนะครับ เลือกเป็น Desktop Background แบบนี้ออกมานะครับ เราก็จะได้ดอกไม้ที่เรืองแสงออกมา แล้วก็มีจุดเล็กๆนะครับ วิ่งเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับ